แล้วอยู่บ้านกูอะอยู่บ้านกูอะเอาผู้หญิงมาแบบโอ้โหมั่วไปหมดมานั่งเล่นเออนะนั่งเล่นสิ่งเสพติดกัน
อืม
เข้ามาแบบสามสี่คนมาวุ่นวายมาแบบโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
ค่าค่าค่าโบสามสิบเอ็ดบาทแม่งยังบิดน้องกูอ่ะ
รอดูยังกูดิได้เลยว่าจะฮาแค่ไหน
บอกปวดฟันนะ ปวดฟันเรียกโบให้หน่อย
ชีวิตไม่มีอะไรแล้วหมดทุกอย่างแล้วมันอะ
อืมเอาตรงมันมันต้องบำบัดไว้เพื่อนคนประเภทเนี้ยไม่งั้นมันพูดมันมันแพร่ไปเรื่อยใช่
ใช่มันต้องบำบัดมันต้องบำบัด
เพื่อนกูอยู่ไหมเนี่ย คลิปจบแล้วอ่ะถามนี่ไอโจมาด้วยไอโจฮัลโหลเพื่อน
Sound resumed.
ครับ
User was moved out of your channel.
ไอหวังนะ
User joined your channel.
อ่าพี่
นี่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 
สตรีมอยู่เปล่า
ไอไอไอโจเมื่อวานเนี่ยมึงมึงเล่าให้ให้คนดูฟังหน่อยดิ เมื่อวานนี้
เรื่องอะไรพี่
ไอที่ อ่าที่มันบอกว่ามันมันไปคอนเสิร์ตแล้วมันบอกว่ามันจะพามึงไปโต๊ะวีอ่ะ
เอา
<laughs>
เออ
อ๋อนี่ผมเล่าให้พี่ฟังกันนะ
อ่า
ก็วันนั้นไงพี่ที่พี่วันนั้นผมไปเที่ยวกับพี่ใช่ไหมแล้ววันนั้นอ่ะมันมันยังค้างกันอยู่ยังอารมณ์ค้างก็อยากอยากไปเที่ยว
อ่า
รักนะพี่ตักรักพี่ที่สุด
กันต่อแล้วผมกับ ผมกับ
อ่าขอบคุณครับ
ผมกับไอผมกับไอจุกก็ก็ก็เหมือนอยากจะไปเที่ยวต่อไงพี่จำไอจุกได้ไหมไอจุกอ่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อจำได้
เออผมกับจุกแล้วผมก็พาผมก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมที่มาสามสี่คนอ่ะ
อ่ะ อ่ะไปร้านเหล้าแถวไหนนะแถวแถวไหน
อ่ะก็ก็ก็จะไปร้านเหล้าต่อนี่แหละพี่คุยกันว่าเออเดี๋ยวจะไปหาเปิดละเปิดเปิดโต๊ะร้านเหล้ากันอีกรอบหนึ่งไปกินต่อใช่ไหมแต่กลายว่าอยู่ดีเจมันก็เดินมาจากไหนไม่รู้ใช่ไหม
อืม อืม
มาบอกพี่ไปกับผมไหมเดี๋ยวผมพาไปร้านหนึ่งพี่ผมผมจะไปร้องเพลงร้านนั้นพอดี
อืม
เดี๋ยวผมผมจัดการให้พี่ผมมีโต๊ะวีให้
อ่า แล้วสรุปได้ไปไหม
คืออยู่ดี ก็ก็ได้ไปน้องมันน้องมันก็นั่งนั่งรถไปกับผมก็คือนั่งรถก็คือนั่งนั่งไปกับผมส่วนเพื่อนผมก็ไปเรียกแก๊ป
อ๋อมึงไปกับมันด้วยแล้วให้เพื่อนเรียกแก๊ปเรียกโบ๊ะ
ไปเรียกโบ๊ะอะพี่ อ่า เออใช่
โอ้โห เออแล้วไงต่อ
แล้วพอพอไปถึงใช่ไหมผมก็ยืนหน้าร้านสักพักหนึ่งไงว่าบอกพากูเข้าได้ทำไมมันดูยุ่งยากจังวะ
อืม
สักพักหนึ่งมันก็เหมือนไปคุยได้โอเคก็ผมก็ได้เข้าไปใช่ไหมพอเข้าไปปุ๊บไม่มีโต๊ะให้นั่งเลยพี่เหมือนไปยืนโง่ๆอ่ะ
อ่า อืม
แล้วผมก็เห็นน้องมันขึ้นไปบนเวทีแค่ไปโยกแป๊บๆแล้วก็แล้วก็นั่นอะลงไม่เห็นได้ร้องเพลงอะไรเขาเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่เอาผมเลยพี่อยู่ดีก็แยกย้ายเฉยเลยที่มันบอกว่าเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปดื่มเดี๋ยวจัดการให้ไม่ไม่มีอะไรพี่
อืม สรุปเกอร์คนดูมันรู้มันคนเขาก็คนที่เคยอยู่กับมันอ่ะ เขาเคยอยากไปทำเพลงกับมันไปแล้วทีเนี้ยมันเขาอ่ากูตื่นมาเนาะมันร้อยข้อความทักมาแล้วก็แคปหลักฐานให้ดู แต่กูเขาบอกไม่ต้องไปบอกชื่อเขานะ
ไม่ไม่ตอนแรกอะตอนแรกอะมันจบไปทุกอย่างแล้วนะ
เขาบอกว่าเขาฟีเขาเขาเฟซตัวออกห่างเพราะว่าไปเรียกค่า ไอ้นี่เขาไอ้สองสามหมื่น feat กับมันทั้งทีอ่ะสองสามหมื่นบางคนก็เรียกเจ็ดหมื่นเขาไม่ไม่ไหวหรอกแค่ feat เพลงเฉยๆอ่ะ เจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนอ่ะไม่มีใครให้โอ้จ่ายหรอก
Joined your channel.
เออประมาณนั้นแหละไปขอเงินเขาอยาก feat กับผมต้องเสียเงินเนี่ยโอ้โหเป็นแสนบ้าหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้สิ่งที่มันสิ่งที่มันกำลังด่าสิ่งที่มันกำลังด่าอยู่เนี่ยมันก็พูดของมันไปเรื่อย
อืม
พูดมโนไปเรื่อยเอาจริงๆอะตอนนี้สิ่งที่มันด่าก็คือมีการแบบใช้สารเสพติดถูกปะ
อืม
ซึ่งผมผมพูดตรงๆนะอันนี้พูดแบบจากใจเลยว่ามันมีการตี้กันจริงแต่ว่าใครจะใช้ผมเราไม่สามารถห้ามได้เว้ย นึกออกไหมเราเรากินเหล้าแต่ว่าคนเพื่อนคนอื่นหรือคนนั้นคนนี้ใครจะใช้อย่างเงี้ยเราไม่สามารถห้ามเขาได้แต่สิ่งที่มันมัน
มันชอบอะไรเม็ดเม็ดอะไรอ่ะที่มันชอบเม็ดอะไรตบเม็ดอ่ะ
ส่วนอ่ะนึกออกไหมนึกกูมีหน้าที่อ่ะสิ่งที่มันด่ากูมีหน้าที่พาน้องๆพาเพื่อนๆไปเที่ยวอ่ะกูจะกินเบียร์กูจะกินเหล้าคนอื่นจะใช้อะไรเนี่ยกูไม่สามารถห้ามได้นึกออกไหมมัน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 เป็นวัฏจักรของของของคนปกติอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวไปฟังครับเพลงโฟร์แบงเดี๋ยวไปฟังครับ อืม
แล้วถามมันดูมันมันได้ไปเที่ยวกูสามรอบอะ พี อาร์ ทุกรอบรอบหนึ่งสามหมื่นสองหมื่นกูก็เต็มเต็มระบบ
อ่า
คือสิ่งที่มันกำลังพูดอยู่นะตอนเนี้ยมันมีแค่เรื่องเรื่องเดียวเลยเว้ย
ผมเฉยเลยเล่นเกมอยู่ดี
อืม
เรื่องขยะแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหม แล้วพวกกูก็ไม่เคยเอาไปพูดด้วยแบบมันไปนั่งเล่นยาโชว์หรืออะไรมัน
อืม
มันไร้สาระอะ
อืมขนาดตัวมันยังหลอนเลยว่ามันไปโพสต์ด่ามันพูดถึงมึงตอนไหน ไอ้เหี้ยมันตอนที่มันสั่งหรืออะไรอ่ะมันบอกผมไม่เคยพูดถึงพี่คิงเลยนะแต่ในคนโซเชียลเขาเขียนว่าแคปแคปไว้แคปไว้แคปไว้หมดแล้ว อะไรของมันก็ไม่รู้
แล้วมันอยู่กับใครอะทุกวันเนี้ยมันอยู่มันอยู่กับใคร
อยู่กับใครไม่ได้แล้วก็คนแบบทักมาร้อยข้อความมันก็ส่งหลักฐานว่ายืมเงินชอบยืมเงินคนอื่นเอามาถ่าย
ไอ้
เอ็ม วี เพลง ผมไปขอไปขอ feat เพลงด้วยเรียกผมเจ็ดหมื่นผมเลยไม่ได้ feat กับเขาแล้วก็จะชอบยืมเสื้อผ้ารองเท้าเอามาถ่าย เอ็ม วี
แล้วอยู่บ้านกูอะ อยู่บ้านกูอะเอาผู้หญิงมาแบบโอ้โหมั่วไปหมดมานั่งเล่นไอ้นี่กัน
อืม
เออนะนั่งเล่นสิ่งเสพติดกัน เข้ามาแบบสามสี่คนมาวุ่นวายมาแบบโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
อืม
กูอายเขาด้วย
กูอะไม่อายอะไรหรอกกูงงอ่ะที่มันทักไปไปหาน้องมึงอ่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
กูเนี่ยอายเพราะว่า
มันทักไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่กูอายเพราะคนหลายคนเตือนดิวก็เตือนดิวก็บอกว่าไม่ควรเอามาอยู่ตั้งแต่แรก
อืม
โหเป็นยี่สิบคนอ่ะเตือนอ่ะแล้วกูแบบไม่ฟังไงชอบรั้น เพราะว่าตอนตอนนี้สิ่งที่มันสิ่งที่มัน สามารถพูดได้ก็คือเรื่องเดียวนั่นแหละเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความความมึนเมาของมัน ซึ่งแม่งก็ มันรู้มามาอ่ะสมมติว่ามันรู้มายี่สิบมันก็พูดไปร้อยอ่ะ
มัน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 เหมือนคนป่วยทางจิตอะไอเนี้ยเขาบอกว่าเพื่อนอะลองสังเกตในกลุ่มเขาอะที่อยู่กับมันอะเฟดตัวออกห่างทุกคนเลยเพราะว่า เหมือนแบบว่า ไม่ไม่รู้ว่ามัน เขาเฟดออกห่างมันอะ
ดูอยากรู้มันจะดูดิมันจะด่าอะไรกูกับกูกับมึงอีก กูสามารถตอบได้ทุกเรื่องอะมึงด่ามาเลย
ไม่ อืมแล้วก็ไปออกล่าสุดมีคนมีคนมีคนส่งมาให้ดู
เอาง่ายๆเลยมึงด่ามาเลยแต่กูไม่
อืมมีคนส่งมาให้ดูว่าพูดถึงเราเสร็จ ไป ทำเพลงด่าโฟร์แบงอีก ไปด่าแรปเปอร์คนอื่นอีก เขาก็ส่งมาให้ดู บอกว่า ตอนนี้กำลังเรียกกระแส เอาตรงๆนะ
บลัดอุดรหรือจะสู้ปีศาจหมูโคราช
มันเป็นอะไรกับรถเบนซ์ กูถามมึงคำหนึ่งนี้เพื่อนมันเป็นอะไรกับรถเบนซ์
กูไม่รู้กูไม่รู้ มึงดูไม่จบอ่ะกูก็ยังสอนมันนะว่าเออเจ
มาดูอุดร อืม
เจเจมีเงินเจซื้อรถเบนซ์ทำไม เองดูพี่สิ พี่ซื้อแลมโบไอแปด
อืม
เองก็มีเองเห็นพี่เป็นตัวอย่างแล้วนี่เจ็บไปแปดล้าน
บางคนที่ยังเป็นติ่ง
อืม
คือมันไม่คุ้มเลยอ่ะพูดตรงๆนะในการซื้อรถมันไม่คุ้มเลย
ไอเจนะ ลืมหูลืมตาบ้างนะ
มันมีแต่เสียเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าผมก็พยายามสอนมันนะเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะ ผมก็เป็นคนหนึ่งคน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 หนึ่งที่ไม่ได้แบบรวยเวอร์ขนาดนั้นอ่ะแล้วเราพอเรามีอย่างเงี้ยเราซื้อมั่ว
อืม
ผมสอนมันทุกอย่างเลยว่า อ่ะแลมโบกูเจ็บไปเท่าไหร่หกล้าน อ่ะคือ อีกคันหนึ่งเจ็บอีกสองอะไรเงี้ยมันมันมันก็บอกมันว่ามันไม่ควรซื้อนึกออกไหม มันมันเป็นสิ่งที่มัน เออกูสอนมันได้เท่าที่กูสอนแล้วกูไม่เคยสอนน้องกูขนาดนี้นะ กูงงกับตัวกูว่ากูไปสอนมันได้ยังไงอาจจะด้วย คนดูถูกกูไว้เยอะว่าอย่าเอาเข้ามา อยากเปลี่ยนแปลงมัน พาไปเจอสังคมดีๆ
อืม
โอ้โหผมมั่นใจว่าสังคมผมที่ผมพามันไปเจออะ ดีที่สุดแล้วดีกว่าชีวิตมันที่มันเคยเจอมาทั้งหมดอีก
อืม
คือเงินไม่ใช่ปัญหา
อืม
ซื้อเบนซ์เป็นโมเดลให้มันนั่งไถเล่นกะได้จาน
อย่างที่บอกเลยว่า กลุ่มนี้กลุ่มพวกผมไม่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  ไม่มันไม่จำเป็นต้องเงินแล้วอ่ะมันคือมันคือ
จริงจริงตัวนี้จริง
มัน มันคือมันคือความผูกพันที่ที่ดีกันอ่ะ
อืม เงินนะเว้ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ ใครแม่งจะแบบหาเงินแบบ แป๊บเดียวหลักล้านหลักอะไร มันมามันไม่รู้มันเข้าหาเราหรือว่าเราไม่มีเงินให้มันวะเงินอะให้มีแต่ว่า
มันเยอะมันมันเยอะมันเยอะที่ที่ให้มันเยอะแล้ว
หมูป่าใบตองแห้งสิครับพี่ต๊ะ
อืม
เอาจริงเซิร์ฟอะจากที่การประชุมอะเซิร์ฟไม่ได้ให้มันเต็มจำนวนด้วยกูเนี่ยควักจ่ายเอง
อืม
เพราะว่ารับปากกับมันไว้แล้ว stream เฮียอะไร stream แปดวัน
อืม
stream ไปดูดบุหรี่ไป
อืม กูเห็นอยู่กูเคยเข้าไปดูกูก็เซ็งนะ กูเห็นแบบเดินเดินในเมืองจริงอะเดินในเมืองแบบ โง่ๆอะแล้วก็ดูดบุหรี่แบบ แล้วก็เปิดเพลงแบบแรปเปอร์ฟังนอกอะแล้วก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะแล้วก็ชั่วโมงกว่าแล้วก็ลงไหลอะ
ผมเอาเอาเงินที่จ้างมาเอาไปจ้าง พี อาร์ ให้ผมดีกว่าพี่
เออ จริงนะ
มันอยู่อะคือมันอยู่มัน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 ได้ไปเที่ยวกับผมตลอดอะมีไม่มีไม่ได้ไปอะ
อืม ครับ สวัสดีครับ
พี่เบียร์ฝากมาหอมแก้มด้วย
โอเคครับ
หอมข้างสองข้าง
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่
สวัสดีคนดูนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อันนี้น้องนะครับชื่ออะไรนะ
น้องโจครับ
อ้าว เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวพี่ไปหา
ได้ขอบคุณมาก ตาน่ารักกับผมเสมอ
ย้ายไปอยู่ไหน
กรุงเทพครับกลับกรุงเทพแล้ว
กลับกรุงเทพแล้วไม่ได้อยู่โคราชแล้ว
ไม่อยู่โคราชแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณที่แวะมาหากัน
ครับผม
โอเคครับ
ถ้าพี่มาพัทยารอบหน้าพี่เต้
โจมา
เออโจมาหา
ฝากบอกว่าจะพาไปขี่เจ็ตกับตกหมึกครับ
น้องจะย้ายไปกรุงเทพแล้ว นั่นแหละ
คือตอนที่ตอนที่น้องมันมาอยู่อ่ะผมผมผมก็สงสารมันนะ
เดี๋ยวโทษ อืม
มันก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยพี่ผมมาต้องเปลี่ยนที่นอนทุกๆสามวันเลย
อืม
เออแล้วพอมันมาอยู่เนี่ยเอาจริงๆมันก็เหมือน มัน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 ก็มีเกาะพอสมควรอ่ะ
อืม
ถ้าถ้ามาอยู่ในแบบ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 ตามที่เห็นเลยเขามากระทืบมายิงถึงบ้าน ผมก็ผมก็คุยให้เพราะว่ามันมัน เออมันยุคนี้แล้วนะมันก็ไม่ควรมานั่งยิงกันกระทืบกันแล้วก็ใช้เหตุผลคุยกันแต่ว่า
อืม
มันไม่ฟังไงมันไปด่าเขาต่อมันไปวนลูปเขาต่อ ชีวิตไม่มีอะไรแล้ว หมดทุกอย่างแล้วมันอะ
อืมเอาตรงมันมันต้องบำบัดไว้เพื่อนคนประเภทเนี้ยไม่งั้นมันพูดมันมันแพร่ไม่เลื่อนใช่
ใช่มันต้องมันบัดมันต้องมันบัด
กูเห็นเอาไปลงเพลงลงอะไรลงอะไรเพลงอะไรก็ไม่รู้ต้องโชว์อะไรก็ไม่รู้ สงสารในสายแรปเปอร์เหมือนกันเนาะที่ไปเจอคนประเภทแบบนี้ไอ้เหี้ย ดันไม่ขึ้นหรอก ปล่อยปล่อยไปซะไอ้เหี้ย แล้วแต่เวรแต่กรรมมันอะ สมองแม่งกวงแต่ที่กูรับไม่ได้เลยคือแบบมันจะไปล่อเด็กน้องในบ้านเนี่ย
มันมั่วไง
กูถามหน่อยดิ
มันมันมันมาพูดมั่วมาบอกกูขายฝัน
อ่ะอ่ะ พวกพี่พวกพวกพี่เราที่ให้คมฮาร์ดเนี่ยกูอยากดูเสื้อยังอยู่อยู่ไหมเนี่ย
มันโน ไปแล้วไปแล้วไม่ไม่ไม่ไป
เออไปไม่ไปแดงกับน้ำเงินแล้วมั้งเนี่ย ชอบไอ้เหี้ยค่าค่าค่าโบสามสิบเอ็ดบาทแม่งยังบิดน้องกูอ่ะ
รอดูยังกูดิบได้เลยว่าจะหาแค่ไหน
บอกปวดฟันนะ ปวดฟันเรียกโบให้หน่อย เออไอ้บูก็เรียกอะไอ้เบิร์ดอะเรียกตอนที่ไปอยู่พัทยาเรียกโบอะ ค่าโบสามสิบเอ็ดบาท บอกโอนให้ก่อน
งงว่าเขาอยู่ๆเขาให้มันเลยอะเจอกันวันแรกอะ
งงดิกูก็งง
แต่ กูก็งงว่าเสื้อโอ้โหราคาเพราะว่า ตัวกูอะกูไม่กูไม่รู้จักเนาะแต่กูแต่กูก็ไป search ว่ามันคือเสื้ออะไรโคมฮาร์ดอะเพราะว่ากูไม่ค่อยกูกูแบบว่ากูชอบใส่เฟนดิกับกับบาลองไงเออแล้วกูไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักกูก็เลยไปดูไอ้เหี้ยมันสองแสนเกือบสามแสนอะ
อืมของแท้ เออ ก็มันมันได้ไปปุ๊บอะมึงเห็น story มันป้าเพื่อนในไอจีอะมันเอา
มึงก็ไปดูไปดูดิไปไปดูเพลงมันดิที่มันใส่ใส่ไทย
ไม่เป็นไข่ปลาเลยแบบมึงเคยเห็นไข่ปลาคาเวียร์ปะ
มาพัทยารอบหน้าพี่เต้ฝากบอกว่าจะพาไปขี่เจ็ตพาไปตกหมึกนะครับ
แม่งยาวขนาดเนี้ย สี่สิบอะ โชว์แต่เสื้ออยู่นั่นแหละโชว์อยู่นั่นแหละโอ้ยเหี้ย
คือมันไปมั่วมันดูถูกมั่วหมดอะดูถูกไอ้เปียกอ้วนคอดำ
เนี่ย ชาบุรี
บอกเออบอกบอก
ก็มันบอกว่าคนทั้งทั้งบ้านมึงอะไลฟ์สดสู้มันไม่ได้สักคนเพราะมันคนดู ร้อยกว่าคนอะ
มึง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 ก็ดูดิมึงก็ดูดิเนี่ยมึงก็ดูไอ้คลิปที่กูส่งไปดิที่มันบอกว่ามึงมึงมึงรวยยังไงอยู่บ้านสลัมอะดูมันพูดดิ